เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การสร้างบุคลิกภาพ เรื่องของบุคลิกภาพ ก็คือบุคลิกลักษณะ กิริยาท่าทาง เช่นการวางไม้วางมือ การประนมมือ การกินการดื่ม การเดิน การถอดรองเท้า เก็บรองเท้า เสื้อผ้าอาภรณ์ แม้แต่การยิ้มแย้มแจ่มใส การแต่งกาย การแสดงอารมณ์ เป็นสิ่งที่ บ่งบอก บุคลิกลักษณะตัวตนของคนคนนั้นเป็นอย่างดี เราจะ ได้รับการชื่นชมยกย่อง หรือไม่ หรืออาจจะถูกตำหนิบางครั้งบางทีเนี่ย บุคลิกลักษณะทัศนคติที่เราแสดงออก ก็จะเป็นตัวบ่งบอก ให้เราเข้าใจได้ ให้คนเข้าใจ คนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์หรือชื่นชม ว่าบุคลิกลักษณะของเรามีเสน่ห์อย่างนั้นอย่างนี้ นางงามที่อาจจะไม่สวย แต่ว่ามีเสน่ห์เพราะว่าบุคลิกลักษณะดี อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่ อยู่ บนโลกใบนี้ ไม่ใช่เราอยู่กับ ครอบครัวเราคนเดียว หรือเพื่อนเราสองสามคนรอบข้าง แต่เราอยู่กับคนอีกมากมาย บุคลิกลักษณะ จึงมีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับคนอื่น สามีภรรยาคู่รักที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็เป็นเพราะว่าบุคลิกลักษณะทัศนคติ ที่แตกต่างกัน แรกๆอาจจะดี แต่ต่อมาก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไปกันไม่ได้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีโรงเรียน มีสถาบันฝึกบุคลิกลักษณะ มากมายบนโลกใบนี้ ที่จะฝึกเราให้เป็นคน มีบุคลิกลักษณะ ที่ดีเด่นขึ้นมา จากคนธรรมดา เราก็สามารถที่จะ ฝึกปรือขึ้นมา คนที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ก็ต้องผ่านโรงเรียนว่าจะมองคนอย่างไร จะทักทายคนอย่างไร จะอ่าน จะยืน จะให้สัมภาษณ์อย่างไร เขาบอกหมดเลย ต้องฝึก ฉะนั้น เราทั้งหลายที่ จะเป็นผู้นำ ก็จำเป็นจะต้องดูบุคลิกลักษณะตัวเอง การแสดงอารมณ์ ความร้อนทางอารมณ์ ถ้าอยู่ใน ผ่านหน้าสื่อหน้าจอทีวี ก็อาจจะไม่เหมาะสม หรือการพูดจาภาษา ถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำ เราอาจจะต้องคิดมาก คิดให้รอบคอบ เพราะว่าพูดออกไปแล้ว คนอีกเป็นสิบล้านคนดูอยู่ นี่คือสิ่งที่มีความจำเป็นยิ่งโลก ปัจจุบันนี้เก็บทุกเรื่อง ไม่ว่าเราจะพูดอะไรที่ไหน ถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยเขาเก็บทุกเรื่อง ย้อนกลับมาดูได้อีกมากมายเลย ฉะนั้นอยากจะให้ฝึกฝนปรึกฝึกปรือบุคลิกลักษณะ ยิ่งการเป็นพระเป็นเณร โยมจะศรัทธาหรือจะเสื่อมศรัทธา ก็อยู่ที่บุคลิกลักษณะ ที่เขามองเห็นด้วยตา เรื่องส่วนตัวภายใน จะไม่มีใครที่จะไปแอบดู ไม่มีใครที่จะไปร่วงรู้ได้มากนัก แต่ด้านหน้าอาจจะเป็นโลกวัชชะ โลกติเตียน โลกติฉินนินทา หรือว่ากิริยามารยาทต่างๆ ก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ได้ เพื่อให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ขอเจริญพร